เออขอบคุณใจส้มด้วยคุณครับ อุ้ยเกือบไป โอเคไป
Oh, fuck.
อ้าวฟากไป
Fuck, do we get out of here?
ขอหนวกหูแล้วกัน
They might come through here.
เน้นหนวกหูเป็นหลัก โอ้ติดหมวกติดหมวก
Oh, man.
เร็ว โอ้โหเปลี่ยนกระบอกตรงนี้ หวดไป อย่า อย่า เฮ้ยใครส่งอะไรมา เอาคุณหมูเด้งด้วยคุณครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยจ่อๆเลยนะ
Cover me. I'm moving up.
ปิดไฟ ไอ้ยี่ตุ๋ยหัวหลุด หัวหลุดอย่าหยุดนะ ไป